สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งกันยายนปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็วันหวยออกนะครับเนาะวันรัฐบาลไทยออก ประกาศผลวันนี้ครับเนาะช่วงสี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะเช้าเช้าวันจันทร์ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสน ส่วนคลิปนี้บ่าวสามจุดแนวทางของฮานอยนะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ แนวทาง วันนี้วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะมีเวลาก็ต่อที่ลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากรัฐบาลไทยเสร็จ ลุ้นศึกรัฐบาลไทยเสร็จสี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับเนาะ ก็ห้าโมง ก็ต่อเลยที่ฮานอยนะครับเนาะฮานอย ฮานอยห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับสามรอบสามอรหันต์ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ แล้วก็ พอสองทุ่มก็เป็นลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนา ให้สีทางช่องนะครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่อาจคลิปสดเหมือนเดิม บ่าวสามจะลงแนวทางของเลขฝันให้ครับเนาะแนวฝันของรัฐบาลไทยครับเนาะ ลงในช่องชุมชนนะครับ ฝันดีครับเนาะ สามตัวตรงเลย เผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันใครชอบก็จัดครับเนาะสายเลขฝันสายเลขฝันจัดไปครับเนาะ ลงช่องชุมชนให้นะครับเนาะ แล้วก็ใต้คอมเมนต์นี้ให้ด้วยนะครับเนาะ ฝันดีมากครับเนาะ ขอให้ถูกหวยรวยเงินครับเนาะถูกหวยรวยเงิน ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มา ทำธุระที่ต่างจังหวัดครับเนาะแล้วก็แวะเที่ยว ก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมครับเนาะ พาน้องนนท์แวะปั่นจักรยานออกกำลังกายที่หนองประจักษ์เนาะที่อุดรครับเนาะ ปั่นจักรยานรอบ หนองประจักษ์กว้างขวางมากครับเนาะ เช่าสี่สิบบาทครับเนาะปั่นจนหายอยากครับเนาะปั่นจนเมื่อยเลย นนท์ชอบครับเนาะชอบปั่นจักรยานชอบเตะบอลนะครับเนาะ ชวนกลับบ้านแทบไม่อยากกลับนะครับเนาะ สนุกสนานกันไป ก็ถือว่ามาเที่ยวครับเนาะก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ เป็นไปที่แนวทางนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมครับเนาะว่าเป็นแนวทางเท่านั้น บ่าวสามบ่าวสารคามแนวทางให้ทั้งนอยทั้งลาวทั้งไทยครับเนาะครบทั้งสามอย่างเลย ใครเป็น เอฟ ซี ฮานอยก็จัดไปครับเนาะขอรัฐบาลไทยก็จัดไป ขอตำลาวก็จัดไปครับเนาะ ทั้งสามอย่างเลย เป็นแนวทางครับเนาะ วันนี้ก็ดูผลก่อนครับเนาะดูผลของฮานอยเมื่อวานก่อนเมื่อวานที่ผ่านมา แนวทางที่บ่าวสารคามให้เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับสามอรหันต์ที่หลายคนเรียกกันครับเนาะ แต่ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับอย่างเมื่อวานครับเนาะรอบสี่โมง ออกห้าหนึ่งครับเนาะสามห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งก็ไปออกรอบสี่โมงครับเนาะเสียดายแทนที่จะออกรอบห้าโมงหกโมงหรือทุ่มหนึ่งครับเนาะพี่เขาใจร้อนไปออกก่อน ก็แสดงว่าไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชค ของเราเริ่มที่ห้าโมงนะครับสองตัวล่างก็หกเก้า สามตัวบนก็หกสองศูนย์นะครับ หกเก้ากับหกสองศูนย์ หกเก้าเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นเก้าหกตัวกลับนะครับ ส่วนหกสองศูนย์เราไม่มีนะครับเนาะ สองไม่มีสักตัวศูนย์ไม่มีสักตัวครับเมื่อวาน ก็มาก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเด้งเดียว มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็ แปดสามนะครับเนาะสามตัวก็สองสามเก้า แปดสามกับสองสามเก้านะครับ แปดสามเราไม่มีครับเนาะแต่สองสามเก้าก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะสามเก้าตัวเน้นเลยครับเนาะ ตรงๆเลยสองสามเก้านะครับ เต็มๆแต่เสียดายครับเนาะ หลักร้อยเราไม่เป็นสองครับเนาะหลักร้อยเราเป็นหกนะครับ เสียดาย ถ้าหกสามเก้าเราเต็มๆนะครับเนาะตัวเน้นเลย ได้ไปสองเด้งครับเนาะ ชนะทั้งสองรอบเลย รอบห้าหกรอบหนึ่งทุ่มนะครับเนาะรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับ ก็สองตัวล่างก็หกสี่สามตัวก็หก แปดหกศูนย์นะครับ หกสี่กับแปดหกศูนย์หกมาทั้งบนและล่างนะเนาะเสียดาย เมื่อวาน หกศูนย์หกสี่หกศูนย์ เราไม่มีหกสี่ครับเนาะเรามีแต่หกสามสามหก เฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะ เสียดายมาก หกศูนย์เราก็ไม่มีครับเรามีแต่หกหนึ่งหนึ่งหกแทน เสียดายมากไม่งั้นได้ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ เสียดายได้แค่เฉียดครับเนาะ พี่เขาหลบเราให้หนึ่งหกพี่เขาไปออกศูนย์หก ให้สามให้หกสามสามหกพี่เขาไปออกหกสี่นะครับเนาะ เสียดายหายเฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับ ก็ได้สองเด้งครับเมื่อวานใครตามดีใจด้วยครับเนาะใครตาม ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านตามตำรานะครับเนาะ ก็วันนี้ก็สรุปจดๆไว้นะครับวันนี้วันที่หนึ่งกันยายนปีหกแปดวันนี้เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งนะครับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ เด่นเจ็ดเด่นหนึ่ง ดูที่จะเป็นไงจะฟุกเข้าเหมือนเมื่อวานไหมครับ เราได้ตัวเน้นสองวันติดครับเนาะ ได้เก้าห้า เก้าสาม ตัวเน้นสามวันติดเลยเก้าเดือนดีมากครับเนาะเดือนดีจริงๆจะลามไปถึงรัฐบาลไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งจับคู่ก็หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่สามสอง สามสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ทวนอีกครั้งนะครับฮานอยวันนี้ เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่สามสอง สามสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับ แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็หนึ่งสามนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามเน้นให้สามคู่นี้ครับเนาะชอบที่สุดในวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงจะคาดการถูกวันเมื่อวานไหมเมื่อวานสามเก้าเต็มๆครับเนาะตัวเน้น ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเรามีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้มีสี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งสาม สี่สามสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่สามหนึ่งนะครับ สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งสามนะครับเนาะสี่หนึ่งสาม สามชุด ชุดเดียวกันนะครับชุดสามตัวกับชุดสองตัว ชุดเน้นชุดเดียวกันนะครับเพียงที่หลักร้อยวางข้างหน้าเฉยๆ อาจจะพอดูออกครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับทางฮานอยวันนี้วันที่หนึ่งกันยายนวัน วันนี้วันดีครับเนาะวันจันทร์ วันหวยออกศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะที่หลายคนรอคอย มาถึงครับเนาะบางคนรัฐบาลไทยอย่างเดียวเลยครับเนาะไม่สนใจอย่างอื่นครับเนาะ แต่บางคนก็ไม่เอาครับเนาะซื้อยากครับเนาะก็เอาที่สะดวกครับเนาะเอาที่สะดวก ส่วนบ่าวสารคามได้หมดครับเนาะคนชอบลุ้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้าครับเนาะ วันนี้ก็สามคู่ดูเหมือนเดิม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสาม สามคู่นี้นะครับอ่ะก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ